สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับก็สำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมก็จะมาแนะนำแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เป็นสูตรเลขเด่นเอามาจับคู่ชุดกัน งวดนี้ 7 กุมภาผมมีตัวเด่นอยู่ 2 ตัว 0 กับ 2 จะมีชุดเน้นอยู่ 40 20 30 ชุดรองก็จะเป็น 24 50 25 ชุดกันจะเป็น 22 41 31 แล้วก็ 00 นะครับ 3 ตัว 240 340 เด่น 0 กับ 2 เท่าๆกันนะครับ ผมลองเทียบดูแล้ว แต่ว่าผมขอเลือกที่เลข 0 นะครับ มาลุ้นกันที่เลข 0 เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดกันคุณผู้ชม เดี๋ยวผมมีสูตรอยู่ 2-3 สูตรเอามาจับคู่ชุดนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมฝากคำเตือนนิดนึง ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้น ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ มาดูสูตรที่มันเข้าในงวดที่แล้ว ตัวเลขที่ผมให้ใน2งวดหลังสุดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขที่ให้ในงวดหลังสุด2งวดหลังสุดก่อน งวดออกวันพุธที่5ผมให้ชุดนี้นะครับ ผมให้เด่นลุ้น8ตัวเดียวออก1810แต่ว่าชุดเน้นชุดเต็งไม่มานะครับ ชุดรองก็ไม่มาจะมาชุดกัน1810งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ10กับ18ใครลูด8เด่น8ก็หวานเจี๊ยบ ใครวิ่ง ได้2เด้งนะครับนะวิ่งบนล่างได้2เด้ง ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่า8หลักร้อย8หลักหน่วยล่าง น่าจะใช่อะ แล้วก็งวดที่ออก97นะครับ งวดวันจันทร์ผมให้8กับ9ก็มาทั้ง2ตัวให้ลุ้น8ตัวเดียว8นี้ไปเข้าหลักหน่วยล่างไปเข้าหลักร้อยบน ถ้าใครวิ่งก็2เด้งเหมือนกัน แต่ว่า97เนี้ยจะอยู่ที่ตัวรองนะครับ มาที่ตัวรอง2งวดหลังสุดก็จะประมาณนี้ ทีนี้มาดูสูตรที่ผมให้ในงวด ที่แล้วมันจะมีสูตรที่เข้าอยู่สูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้นะครับ วันนี้ผมมีหลักๆอยู่2สูตรเหมือนเดิมคุณผู้ชม อันนี้คือสูตรที่เข้าในงวดที่แล้ว เอา 80 จับคู่กับ 801 นะครับ 6 ชุดที่เข้าก็คือ 1881 1001 งวดนี้ก็จะเป็น 02 จับคู่กับ4 245 จะมีอยู่ 6 ชุด 02 04 05 22 24 และ 25 สูตรแรกใช้หลักร้อยหลัก10บวก1หลักพันหลัก10หลักหน่วยบนนะครับ สถิติมันก็ยังไม่เยอะนะสำหรับสูตรนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 6-7 งวดนะครับ วันนี้ก็ลุ้นกันที่ชุดนี้ แล้วก็งวดที่แล้วที่ผมให้ไปอีกสูตรหนึ่งแต่ว่ามันเข้าแค่สูตรเดียวนะครับ ชุดนี้มันเข้าแค่สูตรแรก ที่ได้ 7 กับ 8 ส่วนสูตรที่2เนี่ยหลุดไป งวดนี้ก็จะเป็น 01 กับ 02 ผมก็เลยว่าจะเอาสูตรเฉพาะสูตรเนี้ยสูตรที่มันเข้าในงวดที่แล้วนะครับนะใช้หลักแสนหลักร้อยบวก2เนี่ย เอาไปจับกับอีกสูตรหนึ่ง ก็คือสูตรนี้นะครับ 01 เป็นสูตรเก่า 34 นี่เป็นสูตรใหม่ จับจะเป็น 30 31 40 41 สูตรนี้จะมีอยู่ 4 ชุด ถ้าไล่ตามสถิติก็จะเข้าที่ 18 นะครับเข้าที่ล่าง 28 เข้าที่ล่าง 42 เข้าที่ล่าง 79 เข้าที่ล่าง 85 เข้าที่ล่าง มีงวดนี้ไม่เข้านะครับ 5 นี่อยู่บน 2 กับ 3 นี่มาล่าง แล้วก็ 61 นี่เข้าบน ถ้าดูสถิติตั้งแต่เดินจับคู่เข้าเนี่ย 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 5 งวดนะครับ 5 งวดนี้เดินล่างตลอด งวดนี้จะมาล่างอีกไหมนะครับ ก็มีโอกาสอยู่ แล้วผมมีสูตรตัวเดียวนะครับ สูตรตัวเดียวถ้าใครชอบสูตรตัวเดียวนะก็ลองเสี่ยงดู คือสูตรนี้ ลองทำสูตรตัวเดียวสูตรนี้มามันก็เดินอยู่ตั้งแต่งวดที่ออก61นะครับ61 05 85 9 79 42 28 10งวดนี้จะเป็นเลข3ถ้าใครชอบตัวเดียววัดใจ ก็ลองดูได้นะครับนะ <laughs> ใช้หลักหมื่นหลักสิบ3ครั้งนะครับหลักสิบบน แล้วก็มันมีอีกสูตรหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูอีกสูตรชุดหนึ่ง แต่ว่าไอ้ที่สรุปให้เนี่ยก็คือชุดนี้แล้วนะครับนะชุดนี้แล้ว แต่ว่าสูตรที่มันหลุดมา2งวดแล้วมันกลับมาเดินต่อ ก็คือชุดนี้ผมให้ในงวดที่ออก4277เนี่ยสูตรมันไปคนละทางกัน4มาล่าง7ขึ้นบนนะครับ จับคู่ไม่เข้าแล้วก็งวดที่ออก2897ก็คือชุดนี้ซึ่งก็ไม่เข้าแต่ว่างวดที่แล้วนั้นกลับมาเดินต่อนะ สูตร3ตัวนี้ใช้หลักหน่วยบนตั้งนะ701เอามาจับคู่กับ8กับ0เนี่ย มาทั้งหมดทั้งล่างนะครับ งวดนี้ก็จะเป็น0 3 4 0 2จะมีอยู่6ชุด02ชุดนี้ มันเป็นชุดเดียวกันกับที่ผมเอามาจับ ใน6ในสูตร6ชุดนะครับนะที่มันเข้า ซึ่งก็คือ02ตัวนี้ อันนี้คือตัวเด่นนะมันอยู่ใกล้กัน ผมไม่ได้เปลี่ยน กระดาษนะประหยัดสักนิดหนึ่ง สูตรชุดนี้เป็นสูตรเดียวกันเพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัวจับเฉยๆนะครับ ถ้าชุดนี้ก็จะเป็น 0 0 0 0 3 0 4 0 0 2 3 2 4 2ก็มีอยู่ในนี้อยู่จะมีอยู่ชุดหนึ่งที่ไม่มีนะครับก็คือ2332จะมีชุดนี้ที่ไม่มี แต่ถ้าเอามามันก็เยอะนะ ผมให้ลุ้นแค่6ชุดนี้ก็พอ แต่ก็ระวังเบิ้ลนะครับคุณผู้ชม ระวังเบิ้ลไว้สักนิดหนึ่ง เพราะว่ามันไม่เบิ้ลนานละ2-3 งวดละ โอเคคุณผู้ชมพรุ่งนี้วันศุกร์ปิดท้ายสัปดาห์ สองทุ่มครึ่งมาลุ้นกันนะครับว่าสูตรมันจะผ่านไม่ผ่าน จะปังเป็นงวดที่3ไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม